สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน
สบายดี พบกับ
รวมสร้างสัมพันธ์ไทยลาวให้มั่นเหนียว
LT Vision นักกีฬายูโดพลาดโอกาสอย่างน่าเสียดาย ครับสำหรับในการแข่งขันโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ท้าวสุประไซสิทธิสารนะครับ หรือหลาน้อยของเราเนี่ย นักกีฬายูโดรุ่น หกสิบ กิโลกรัม ซึ่งติดอันดับ หนึ่งร้อยห้า ของโลกเลยนะครับ จากสปป.ลาวหนึ่งเดียวเลยนะครับ ก็ได้พลาดท่าตกรอบอย่างน่าเสียดายนะครับ ในการแข่งขันหลังจากพ่ายให้กับเอริก ทาคาบาเตะ จากบราซิล ซึ่งเป็นอันดับที่ สิบสี่ ของโลกครับ ก็ต้องยอมเขานะ ด้วยท่าทานิโอโตชินะครับ แล้วก็ท่าโคโซโวการินะครับ แหม น่าเสียดายไปอย่างมากนะครับ แต่ก็นะ ก็ต้องเอาใจช่วยนะครับ สำหรับหลาน้อยนะ เพราะว่าหลาน้อยเนี่ยมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ ที่หัวเข่านะ ซึ่งไอแจ็คได้มีการสัมภาษณ์ไปเมื่อคืนนะครับ ก็น่าเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังอายุน้อยเนาะ แล้วก็ยังมีทักษะประสบการณ์เยอะ ตอนนี้หลาน้อยหรือว่าท้าวสุภไซนะครับ กำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้นะครับ ซึ่งเมื่อคืนได้สัมภาษณ์หลาน้อยแล้วก็ทีมโค้ชนะครับ ก็อยากจะให้เยาวชนลาวนะครับ ที่สนใจกีฬายูโดนะครับ เข้าไปเรียนกันเยอะๆ พัฒนากันเยอะๆนะครับ นะ วันหนึ่งเนาะ ก็อาจจะเดินตามรอยเท้าของรุ่นพี่อย่างหลาน้อยนะครับ ในการที่จะเป็นตัวแทนของทีมชาติลาวในการคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีการแข่งขัน แล้วพบกันใหม่กับ LT Vision
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลีค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
ในครั้งหน้า สบายด